สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel คลิปนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาฝากอีกเช่นเคยนะครับ สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ งวดที่แล้วเข้า5ตัวเดียวนะครับที่ให้จับวิน นอกนั้นเข้าป่าเข้าดง สูตรหลุดกระจายแล้วครับสูตรหลุดเยอะมาก งวดนี้ต้องมาซ่อมใหม่ ค่อนข้างเยอะนะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรก เด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น7 2 9 4เด่นบนล่าง มาต่อกันที่เด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างแผ่นที่2นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่น6 0 7 2เด่นบนล่าง มาต่อกันที่ เด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างแผ่นที่3นะครับ แผ่นนี้คือเลขไหลนะครับเลขไหลคือเลขที่มาทุกงวดให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เลข1 2 5เด่นบนล่างแผ่นที่3มาต่อกันที่เด่นพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่น9 8 0 6และอีก ขวามือ กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเด่น7กับ2ผมชอบทั้งสองกรอบนะครับกรอบสีแดงและกรอบสีน้ำเงิน ผมว่ามันต้องมาทั้งสองฝั่ง ให้พิจารณากันเองนะครับเด่นล่าง มาต่อกันที่เด่น110หน่วย หรือเด่นบนทุกหลักอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่น0 1 9 6 8และขวามือ ที่ไม่ได้ทำกรอบคือ2 5 7 4 3เพื่อนๆสามารถ นำไปจับในกรอบสีแดงได้นะครับ จับทีละตัวเป็นคู่โต๊ด ยกตัวอย่างเช่น2882นะครับ ให้พิจารณากันเองเด้อ มาต่อกันที่เด่น10หน่วยบน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น2 4 3 7 8มาต่อกันที่สรุปใบแรกนะครับเป็นสรุป4ตัวตรง แต่ไม่ยอมตรงนะครับ ให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมด1ชุด ก็คือ2947นะครับ ให้เพื่อนๆจับสลับเอานะครับ29 92 24 42 27 72 94 49 97 79 47 74แบบนี้นะครับ ให้เล่นตรงกลับบนล่าง แต่ผมชอบตรงๆนะครับ2947 4ตัวตรง ขอให้ตรงสักวันเถิด ทำไม่เคยตรงสักงวดเลยนะครับ ให้พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกันที่สรุป3ตัวบนนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมด36ชุด งวดนี้โปรแกรมจับชุดออกมาได้เยอะมาก ไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนนะครับ ให้ FC เลือกกันเองพิจารณากันเองนะครับ ใครที่ว่าโอ้ ให้เลขเป็นพันตัว ใครจะซื้อถูกใครจะซื้อไหว ถ้าอยากได้น้อยตัวก็ให้ไปทำเองนะครับให้คำนวณเองนะครับถ้าใครอยากได้น้อยชุด ผมก็ว่าไปตามสูตร สูตรมันได้เยอะมันก็ออกมาเยอะ มาต่อกันที่สรุป 2 ตัวบน ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงๆ รวมทั้งหมด 21 ชุด ให้ทุกคนพิจารณากันเอาเองนะครับ ส่วนตัวผมชอบ 4 ตัวตรง 2947 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ